ก็สวัสดีครับเราก็อยู่กับเกม Battlefield Bad Company นะครับ part สามแล้วก็อยู่กับตอน Up River นะครับ ก็ด่านนี้ก็อืม
Down. Sniper nest up there.
หมอบลง sniper มอโล
Do it quiet.
ฆ่ามัน และเร็วๆ โอเค วิ่งอ้าวชอบอืม
I guess that's our guy.
โอเค
Is that a Russian? Where are they taking him?
รู้สึกเหมือน เห็นเขาแล้ว
Yeah, I don't know.
เฮ้ยเน็ตตก
But I got an idea of how we're gonna find out.
frame rate นั่นรัสเซียเหรอ
Marlowe, we're gonna try to get close.
ฉันก็ไม่ค่อยอยากจะ ถามเขาเท่าไหร่นะ
You snipe, take out the guards. Use the thunder to hide your shots.
ฉันต้องเอาพวกเขาฉันมีไอเดีย แล้วฉันต้องเอาพวกเขา
Is it wrong of me to say I wish I'd thought of that?
ออกมา โมโล
Yes.
เราต้องเคลียร์พวกมัน ใน sniper เอากาดนั้นออก
We're Oscar Mike. Stay frosty.
เราเสียงสายฟ้าแล้วค่อยยิง
We'll find out where they took him.
เรากำลังเข้าไป
Guy on the pier.
ดูเขา
Wait for the thunder, and then take him out.
คนอยู่ข้างหน้านาย เอาเขาลงซะ
Fire when ready.
พร้อมแล้วยิง เนี่ย one shot one kill
Beautiful shot. Move up, Sarge.
สวยมาก เอาละโอเค เอาเข้ามาฉันใกล้เข้ามา
Two tangos on the far pier.
สองนาฬิกาเจ็ดห้า
Range the target. Seven, two, wind, five knots.
ลมห้า
Wait for the thunder.
รอเสียงฟ้าร้องเมื่อไหร่จะมาวะ
Fire when ready.
พร้อมแล้วยิง อ่าตอนต่อ ไป
Fire when ready.
พร้อมแล้วยิง อื ม
Good shoot.
ยิงสวย
All units, move up.
เคลียร์ทุกอย่าง เดินหน้า รับทราบ อ่ะอีกคนหนึ่ง
Tango at twelve o'clock.
แทงโก้ เออสิบสองนาฬิกา
Wait for the thunder.
เราเสียงฟ้าร้อง ในหัว ในหัว
Fire when ready.
พร้อมแล้วยิง ไม่ได้กินหัว
There we go. Good job, buddy.
โอเค งานสวยมาก คู่หู
Two more near the officers.
สองนาฬิกา
Wait for them to get clear.
เราต้องทำการเคลียร์หน้าประตูเหรอ โอเค เออไอตรงนี้มันนักยากหน่อย สองคนเนี่ย
Fire when ready.
เอ้ย ไม่มีคำชมหน่อยเหรอ เฮ้ย ที่จริงมึงต้องมานั่งอยู่ตรงนี้ดิ สวยดีมาก โอเค เคลียร์ ไปกัน เฮ้ยเดี๋ยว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 แม่งไปไม่รอกูเลย อืม กล่องปืน เอา เอ เค เก้าเจ็ดหนึ่ง ไปใช้ดีกว่า อันนี้เป็น เอ เค เก้าเจ็ดหนึ่ง เอ เค ไม่ใส่ดอก อันนี้เป็นเป็นลูกซอง เหมือนข้างหน้าต้อง ข้างหน้ามี sniper ต้องใช้ sniper หรือเปล่าวะ เออ อ่ะ ช่างมันเลย เล่นอย่างเงี้ยแหละ สเต็ปบูสเต็ปบู โอ้โอ้จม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  ไปทางไหนวะเนี่ย
All right, now we get
โอเค ไปกันต่อ
Here's something I'm wondering. Who the hell goes to war in cowboy hats?
Uh,
เฮ้ยเป็นจะคาวบอยเออคาวบอยเห
cowboy.
รอ
Cowboys haven't been in a war for over a hundred years.
คาวบอยไง แต่คาวบอยไม่ได้ อยู่สงคราม
Dallas Cowboys go to war every summer.
นะ บางทีเขาอยู่ในเออ Sunday เออวันอาทิตย์ถึงวันจันทร์น่ะ
Let's just find Aguirre, okay?
เอ้ยเราต้องไปตามหาเอเย่นนะ โอเค
Hold up, hold up.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
Tripwire.
กับดัก
Shit. How did you see that?
เฮ้ย นายเห็นได้ไงอ่ะ
My spidey senses were tingling.
บางอย่างเราคงต้องดูไว้เพื่อชีวิต
Thanks. Thanks, Hank.
ขอบใจใจแฮก
Look, I wasn't raised in the suburbs, you frickin' mall rat.
ดู เอออันนี้แปลไม่ออกเลย <laughs> แปลมั่วๆนะ ภาคมั่วเนี่ย นี่ไงหนึ่งเส้น
All right, this trap's disarmed.
โอเค กับดักเคลียร์แล้ว
Good work, Marlowe.
ดีมาก มอโล อ่า อ่ะ ตรงนี้อีกเส้นหนึ่ง
Trap's clear.
กับดักเคลียร์ ไปทางนี้ดีกว่า เฮ้ย กู กูเดินอ้อมได้ไหมเนี่ย ไม่เสี่ยงดีกว่า
Good eye, Marlowe.
ตานายดีมาก มอโล ไปกันต่อ อืม มีเสียงเพลง มันต่างกันยังไงวะ เฮ้ย อู้ เกียง
That's a long way down, huh?
โอ้มันช่างเป็นทาง ยาวเหลือเกินโอเค
Just a rock. Lifeline.
ฉัน มันหินฉันยิง
It's cool.
แล้วมันก็เท่ อ่าว่าแล้วตรงนี้มันต้องใช้
Hmm.
อืม
They dug in here like an Alabama tick. That guard tower over there.
เรา มี tower ตรงนั้นหนึ่ง
Then dock. All right.
เอาละ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่ง
We're gonna lay down a base of fire. Best bet is to go straight. Jump down into that riverbed over there.
เรา คงต้องโดดลงไปตรงทาง แม่น้ำ
We pin him down. Then you hit him from the side.
โอ้ยแปลไม่ค่อยทันภาษาอังกฤษไม่ค่อยจะแข็งแรง
You know, Deke, in our, uh...
เอ้าไอ้เชี่ยเลย โอ้จริงงี้ไม่ยิงลง อืออือหือ แดงเดือดเลยน่ะ อะ กะจะไม่ตายแล้วนะ กะจะไม่แล้วนะจะไม่ตายแล้วนะ แล้วกูตายได้ไงวะ โอ้ย กะจะไม่ตายแล้วนะ โอ้ อ๋อไอไอพวกนี้ไม่ ไม่รอกูเลย ไป เดี๋ยวเวลาบู๊อะ อือหือ เสียงกระสุนวิ่งเข้าหัวแม่งดังก้อง นี่ ซ่อนซ่อน เสียงเสียงมาตัวอยู่ไหนวะ อ๋ออืมชุดมึงเนียนชิบหาย โหลดโหลดโหลด ปัง เอ้า ไม่ตาย โอ้โห มันแม่งยิงฉิวเฉียดหัวกูมากอะ ตรงไหนอีกวะ อืม ยิงไป ยิงไป ลูกพ่อ อู้ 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 แดงนิดๆ เบิร์ด อืม บ้านมึงผลิตระเบิดกันหรือไงวะ โอเค เคลียร์ ไปกันต่อ ปุ๊บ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 เอ้ย
There he is.
เออ เขาอยู่นั่น
They're taking him up there, I guess.
เออ แล้วจะ เอาเขามาได้ยังไงล่ะ
It's well defended, too.
มีการ์ดคุ้มครองเยอะขนาดนั้น
It's gonna get real ugly.
เอ้ย คงจะเป็นอะไร เวเลิกเลย อะไรวะ จำไม่ได้ละ
Shit.
ขอเปลี่ยนไปใส่ดอทแล้วกัน เฮ้ย ปืนนี้นี่ว่ะ
Enemy infantry. Over on the other side.
เออ ลืมอ่านซับ
Russian choppers, man, they shouldn't be here.
Well, somebody sent them.
อืม โอ้ ไม่บอกกูก็รู้ อืม เอาบังเกอร์กูหายเลยนะ เปลี่ยนที่ cover อืม มีอีกไหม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  โอ้ อู้อู้อู้หน้าแดงหน้าแดงหน้าแดง อู้ เดี๋ยวก่อนที่จริงกูวิ่งลงมาทางแม่น้ำก็ได้นี่หว่า อ๋ออ๋อ มาตอนไหนวะ ไม่ชินกันมอบลง โอเคมาทางนี้ใช่ไหม เฮีย มึงมาตอนไหนวะ ขอที่หลบหน่อย เฮ้ย โหดุเดือดจริงๆใครเป็นใครบ้างวะ อืม โมโล เอาไม่สนใจกูเลยแม่งวิ่งไปละ โอ้ย แมชชีนกัน เพื่อนเออ เพื่อน แปลไม่ทัน โอ้ ยิงเยอะไปนะมึง คู่หล่อ เอาละ กูต้องวิ่งกันมาทางนี้ก่อนปึ๊ดจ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 ึ๊ดเอาไม่มี อะจึ๊ดจึ๊ด เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จิอืมอัดหน้าไป ลูกตะกั่วสิบสองแกรน เฮ้ย อะไรวะ เออ จัดไป ลุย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  อืมอย่าอย่าอย่า โอ้โอ้ โอ้สัตว์รอปืนพก นะ อืมเตรียมมาพร้อม อู้ แม่งระเบิดคารถมึงยังไม่ตายกันอีกเหรอวะ กูตายมาสามรอบแล้วนะเนี่ย โอ้โห ไม่ชินกันมันช่างอะไรเนี่ยเออตามฉันมา อืมระเบิดแม่งไปไม่ถึงเอ้ย เชี่ยติดหัวไอ้แคท ฟิลิครักเกอร์ เอาละหันมาทางนี้ไม่มี พังประตู เจอหัวใครไหม เจอ อืมยิงประตูทิ้งมาอย่างเท่ โอเค โหลด กระสุน ชื่อระเบิดด้วยเนาะ อุ๊อุ๊ อุ๊โอ้โห วิ่ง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  เสาต้นนี้อืม เยอะ อืม ยี่มาพีจีแป๊บหนึ่ง ไม่เอา ลูกซอง ตายมาแล้วนะ โอเค อืมเก็บ เมื่อกี้พวกมึงทำได้แสบมาก นั่นก็ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ อืม โอ้ยปืนนี้ไม่ถนัด มีแบบมีดอทไหมเนี่ย โอ้ เอ้า ต่างกันไงวะ โอเคกระสุนพร้อมเลยพร้อมซีโฟพร้อมไป วิ่งนำไปก่อนเว้ยกูมาก่อนมึง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยว ไอ้เชี่ยมึงวาร์ปมาได้ไงวะเนี่ย กูว่าคนทำเกมแม่งต้องโกงเฮ้ยต้องโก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 งเคิร์กอืม อุ้ย อุ้ยเจาะเจาะเจาะ โอ้เปิดไปกิน อืม อุ้ย ไอเนี้ยแม่งก็แม่นเกินไป แต่มันจะต้องมี มันต้องมี
He's over there!
เขาอยู่นั่น เฮ้ยแกมานี่กูมานี่โอ้ไม่ ไม่ ไม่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 
R P G that fucking thing!
เอา อาร์ พี จี ตุ้นตัน โอ้ดูแม่งมันยิงสิ ฟังยังวะ
Shit, that chopper's gotta be for him. Come on.
เชื่อไงนั่นมันเฮลิคอปเตอร์ของศัตรูไปไปไป มอโลเคลียร์ซะโอเค หยุด นี่คือ VIP ไม่งั้น อืมไม่สนมึงหรอกกูยิงแม่งหมดทุกคนเลย
Major Aguirre.
อ่ะ เอเย่นเมเกอร์เออเออ
Gun.
ปืน เฮ้ยเชี่ย
No problem. We're square.
ไม่มีปัญหาไม่ต้องขอบคุณท่านครับ
Sir, Braidwood sent us.
ไม่กูด เซิร์ชยูเอส
We have something to show you.
เอ อ
All right, then show it to me.
มีอะไรโชว์ฉันล่ะก็รีบรีบโชว์มา อืม น่าแบบเคร่งเครียด โน้ตบุ๊กรุ่นอะไรไปเนี่ย
God damn, they really did it.
เออ พระเจ้าให้ตายเถอะ
Braidwood said it was a fake.
Yeah, of course it's a fake.
เวดวูดเป็นของปลอม
I told them it'd be a fake, Christ.
มันไม่ใช่ของปลอมสักหน่อย
They wouldn't just move the actual weapon there.
เออ
We knew that already.
เป็นอาวุธที่เออแบบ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 
Hags.
เราตายแน่แฮก
All right, so a couple of months back we set up a relay off an old French weather satellite.
เออ ไงเหอะ จะ set up ได้ก็ต้อง
Hook into this Georgian Milnet.
ฝรั่งเศสเหรอ
Found out plenty. The dummy weapon was just part of it. Then these guys showed up.
มันมีอาวุธ
They got all your intel?
ที่โชว์ข้างใน
Yeah.
No backups?
ยังมีที่ตั้งเหรอ ไม่มีที่สำรองเหรอเอ๊ะเดี๋ยว
Where?
บนฟ้า บนฟ้ามีอะไร มี อืม